มาแล้วครับทุกคน ล้อใหญ่ EP 1 EP 1เอาก็ต้องมีเยอะอันพวกนั้นเนี่ยผมเคยเล่นนะผมมีปืนเชือกแล้วนะ ขอโทษเลยนะคะพอดีว่าเดือนนะ ยังไงก็ติดกับช่องนะโอเคไปกันเถอะไปเอาตัดไปเรื่อยๆแล้วกัน คลิปมันจะนานเกินไป เนี่ยตอนเต็งตัวจีพอปกติไอ้คันเนี้ยจะโยกเหมือนกันเลยแต่พอใส่ล้อใหญ่เนี่ยดูการตอนเลี้ยวนี่เห็นไหมนี่อันนี้คือตอนเลี้ยวเนี่ยผมเลี้ยวละเลี้ยวละนั่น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  โอ้ย เหนื่อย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 เอากล้วยกล้วย ที่แก้การคว่ำนะครับอย่างแรกเรามีอะไรก็ได้ที่มันอยู่โยนได้อย่างแรกให้เรากดโยนปุ๊บแล้วก็กดแปะครับโยนกดโยนแล้วกดแปะนะฮะวิธีนะฮะเห็นไหมมันจะโยนขึ้นไปบนฟ้าอ่ะ
I have no idea.
ล้อ ล้อล้อบัก ล้อบัก ล้อบักโอ้ย แม่งล้อบักทุกคน ปิดเสียง ลิขสิทธิ์มึงกามมาลิขสิทธิ์ <coughs> ปิดแม่งเลย คุณผมปิดแล้วนะเนี่ย ทุกคน เกม อีเวนเอ้ย เฮ้ยลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ตามมาติดติดกูเลยลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ตามมาเต็มเต็ม เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เนี่ยปืนเชือกมีอยู่ ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ตามมาท่านได้นะเว้ยก็ไม่มีทางไปสีแกงมึงกันแต่งงานงานโมเสือเกินยังไงคิด ไอ้เจ้า ยังไงโลตีน ที่ดิ่งกล้วยกล้วย กล้วย ไปเอา ทำไมไม่เอาก็ได้ ไอ้รถคันนี้กินน้ำมันที่หายพี่โอ อ๋อรถกินน้ำมันที่หายเลยดิวะ กินน้ำมันไง โอเคกินน้ำมัน น้ำมัน อะไรวะกล้วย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  มันก็อยู่ไปนู่นดี ตีกันยังไงนั่นไว้อ่ะโอ้ยเหนื่อยละ เหนื่อยละเลย นั่งแบบสีแดงนี่ฮะเราลืมนะครับ น้ององุ่นนะฮะอันนี้คือชื่อว่าน้ององุ่นนะครับน้ององุ่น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 ก็สีมันม่วงงานเนี้ย ผมจะไม่เอาล้อใหญ่ไปละ <coughs> ทำไมหรอทำไมไม่เอาล้อใหญ่ไปหรอล้อใหญ่กี่เอาไปเหมือนเดิมแหละพูดเล่น ก็ล้อใหญ่เกมันความง่ายแต่มันลองทรงตัวได้ดีแถมแรง ทองออกตัวเร็วขึ้นไง แถมแรงขึ้นด้วย นี่ครับผมเปลี่ยนสี แต่ยังไงก็กล้วย กล้วย ไว้นี่นะ แล้วก็บันแผ่นหลัง เอา เพน เอา แผ่นหลัง เติมน้ำมันอย่างไรลิตไอ้แกโรตี โย อ่ะ โหลดเลยตังเติมน้ำมันนะ เนี่ยครับผมสามารถหันไปไหนก็ได้ใช่ไหมพอผมหันไปก็จะอย่างเงี้ยเนี่ย เติมน้ำมันแบบง่ายๆอ่ะ ดูกี่ตอนนี้กี่ลิตรละ ให้เราเนี้ยโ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 ย9 ลิตรปิด ตอนนี้เราเอาล้อใหญ่ไปนะครับเหมือนเดิมนะเพราะล้อใหญ่มันดีอะ เพราะล้อใหญ่มันช่วยแต่มันจะออกตัวช้าใช่ไหม แต่มันทรงตัวได้ดีอะแต่มันคว่ำง่ายด้วยโอเคเพราะคันนี้มันโยกอ๋อ นี่มีไฟรถ คันนี้เขาไม่มีแถมไฟรถให้ เราก็ต้องแย่มากเลยผมเล่นในโทรศัพท์นะครับ ถอดทิ้งเลย ค่ะใครอยากใช้ล้อปกติใช้ไปเลยนะแต่ว่าล้อใหญ่มันทำให้กินน้ำมันช้าลงนะฮะ กิ้งไม่ได้ช่วยแต่มันก็ช่วยอยู่นิดนึง แถมมันทำให้รถความตัวเร็วขึ้น แรงขึ้น ผมชอบใส่กันนี่แหละ แถมทำมาให้รถแต่มันจะทำให้ไม่กินน้ำมันนะ ลืมไปว่ายังไม่ได้สมัครเบอร์โทรนะเกิน1 นาทีไม่ได้ เกินอะไรนะเกินอะไรวะ เกินอะไรนะเกิน 11เกิน20ถึง20ไม่ได้ที่ลงทอยเลทไม่ได้ไง สมัครเบอร์โทรยังไม่ได้สมัคร เบอร์โทรมันซ้ำกับช่องเก่าอ่ะช่องเก่าโดนแบนนี่เลยอ่ะไม่ได้โดนแบนหรอกมันก็โดนลิขสิทธิ์ไปงาน ระวังรถลิขสิทธิ์เลยนะคุณ เอ้ย นี่แหละข้อเสียล้อใหญ่ฮะคนที่ไม่อยากใช้เห็นตอนคลิปแรกๆไหมตอนแรกๆอ่ะนั่นแหละคนถ้าคุณเกลียดสีนะคุณก็ไม่ต้องใช้ล้อมันเป็นทุกล้อ ตั้งแต่คุณโชคร้ายแต่ว่าล้อใหญ่เป็นง่ายสุดอะแบบนั้นอะ จริงล้อใหญ่บางทีก็จมอะเคยจมอยู่แต่ว่าไม่จมแล้วมั้ง สงสัยจะไม่จมละ อันเนี้ยดูนะทุกคนนะแต่ไม่ต้องทำอะไรเพราะตอนแรกก็ทำไม่ดูละเหนื่อยละนั่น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  นั่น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  นั่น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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรกูเนี่ย เนี่ยผมไม่อยากพอเลี้ยวปุ๊บเลี้ยวปุ๊บเลี้ยว เลี้ยวยาวเลี้ยวยาว รถมันแรงอะผมปล่อยเครื่องไหม อะไรวะ เครื่องบินเหรอ ไปกันต่อครับออกตัวเลย แมนแนนแมนโคตรแรงเลย โคตรแรงเลยไป ดูคนแต่ผมขอตัดไปที่2,000นะครับมาแล้วครับที่2,000 เมตรนะครับ อะไรโอ้มันอาจจะเจอแค่คน ไปแวะด้วยกันไปแวะนะ ขอพัดลมหอ พัดลมเนาะหอใบพัดใช่ไหม น่าจะหอใบพัดนะครับ อย่าคว่ำอย่าคว่ำ ไม่ได้แวะบ้านคนบ้านดูบ้านอ้าวหาอะไรเนี่ย บางบ้านก็ไม่ได้แวะบางจุดก็ไม่ได้แวะ ไปคันนี้ฮะแบบล้อใหญ่นะไปได้แค่3,500 เมตรนะ เอามาถามกัน น้ำมัน9 ลิตรไปได้3,500 เมตรก็จะหมดนะฮะ แต่ถ้าคุณแบบไม่ปิดเครื่องไปให้มันไหลแบบเนี้ย น้ำมันน่าจะไปได้แค่2,500เพราะว่าผมว่านะ อะไรมา อะไรไม่มีอะไรอะไรมามั้ย ไม่มีอะไรมา ขอเชื่อไปลูกเห็บเหรอ ลูกเห็บปะ ไม่น่าใช่ไม่น่าทำไมแหลกจังวะ เมื่อไหร่จะเจอบ้านคนบ้านไม่ออกน้ำมันจะหมด3,500 เมตรอะ ที่มันไม่หมดนี่คือผมปิด อ่ะทุกคน เอาไม่ผมปิดเครื่องไหมทุกคนต้องปิดเครื่องเลยนะ คือผมบอกว่า3,500บางทีมันไปได้ไกลกว่านี้นะเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าน้ำมันบางทีน้ำมันไปได้ไกลนะ แล้วแต่ว่าเราจะเปิดปิดเครื่องนานๆปิดเครื่องน้ำมันไปจัดน้ำมันก่อนไม่เจอบ้านทุกคน คุณดวงเกลือมากเลยทุกคน เอาจริงดวงว่างไม่มีดวงละ คิดว่าเราจะไม่มีดวงนะ เนี่ยทำไมมัน ไม่มีอะไรเลย ไป ลองขับล่อนตัวใหม่อีกรอบนึง อันนี้คืออุ้ยลูกเห็บเหรอ ทุกคนอันนี้คือว่าอุ้ยลูกเห็บลูกเห็บโอ้โห3,500นี่ต้องสำหรับคนที่ปิดเครื่องแป๊บเดียวนะ แต่ถ้าเราปิดเครื่องนะเราก็น่าจะมีโอกาสไปได้ไกลนะเว้ย โอ้ยคุณ ในที่สุดมันก็มาเอา เดี๋ยว เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวโอ้ย อุ้ยน้ำมันโอ้ ทุกคนเนี่ยแหละจอข้าวที่ดีที่สุดในโลกเกมนี้เอ้ยจอดหาคอมึงไงแป๊บนึงก็ตัดนะครับ เอา โอ้ยทุกคนผมอยากจะเลิกเล่นเกมนี้แล้ว จริง อ่ะพูดจริงเนี่ย โอ้ อะไรวะ โอ้ย มัน ไม่อยากเล่นนะครับเกมนี้ขอเลิกเล่นนะคะดีจริงๆ เนี่ยผมเนี่ยโอ้ทุกคนนะคนน่าจะเห็นตอนผมเดินนะ เดิน20,000 เมตรฮะ ไม่ใช่ละผมขอเดินต่อนะ ผมอยากทำไมถึงเดิน ไม่เล่นละเกมนี้ bye bye